ที่กรมพัฒนาที่ดิน นายจรัลธาดา กรรณสูต องคมนตรี ประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการโครงการเกษตรวิชญา พร้อมด้วยพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ที่ปรึกษาโครงการ รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน และคณะกรรมการโครงการ ร่วมประชุมโครงการเกษตรวิชญา โครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงสืบสานแนวพระราชดำริด้านเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นเจ้าภาพหลัก ในการพัฒนาพื้นที่ให้เหมาะสมตามศักยภาพ และพัฒนาแหล่งน้ำให้เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค และการเกษตรของราษฎร ก่อตั้งเป็นศูนย์ฝึกอบรมการทำเกษตรบนพื้นที่สูงอย่างสมบูรณ์แบบ ในพื้นที่โครงการ 1,350 ไร่ ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นต้นแบบด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรดิน น้ำ และป่าไม้ ให้คงความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติอย่างยั่งยืน การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้คณะกรรมการรับทราบผลการดำเนินงานโครงการในปี 2565 อาทิ การดำเนินงานร่วมกับโครงการหลวงและสถาบันวิจัยพัฒนาพื้นที่สูง ในการส่งเสริมพัฒนาประสิทธิภาพ การผลิตเกษตรกรต้นแบบ ปี 2566 การอบรมหลักสูตรปรับปรุงพัฒนาฐานเรียนรู้ 8 ฐาน และการปรับผังแปลงเกษตรกรจำนวน 58 ราย รวมทั้งการพิจารณาแผนการดำเนินงานปี 2567 ให้สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการระยะ 5 ปี 2566 ถึง 2570 จากการวิเคราะห์ชุมชนแบบมีส่วนร่วม รวมทั้งพิจารณาให้ข้อเสนอแนะการจัดทำโครงการพัฒนาเกษตรกรต้นแบบ ด้านการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของโครงการเกษตรวิชญาตามความถนัดและความสนใจ เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ขยายผลไปสู่เกษตรกรในพื้นที่ข้างเคียงต่อไป